ไหนอ่ะถ้ามองบอก
เอามุมธรรมดาก่อน
ตาม สิทธิที่ฮือฮาที่นับถือกันทุกวันเนี้ย
อ่าค่ะ
สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเลือกที่จะทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนเนี่ยนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนก็บอกอย่างนั้นก็เป็นสิทธิที่จะทำได้
อ่า ได้ไหม ก็ได้แหละ เออ ก็น่าคิดนะเขาบอกเขาแต่งงานกันเขาไม่เดือดร้อนใครอ่ะ
เพราะฉะนั้น เขาจะแต่งงานกันใช่มีปัญหาตรงไหน
อืม
จะเป็นหญิงกับหญิงถ้ารักใคร่ชอบพอกันก็แต่งงานกันได้ชายกับชายก็แต่งงานกันได้
อืม
เขาก็มีทอมมีดี้มีอะไรที่เป็นข่าวฮือฮากันพอสมควร
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกสิทธิเสรีภาพเขาทำได้อยู่แล้ว
ทำได้อยู่แล้ว
ครับ
จะหญิงกับหญิงจะเกย์กับตุ๊ด
ได้
ชายกับชายอะไรได้หมดเลย
นี่เขาเรียกกันเองนะว่าแต่งงาน
เรียกกันเอง
มาถามสังคมก่อนว่าตกลงสังคมเรียกงี้ว่าแต่งงานหรือเปล่า
ถ้าถามแค่ว่ายกพานที่บอกว่ายกพานหรือว่าเหมือนกับแบบว่าเสียแต้ยกน้ำชาอย่างนี้ได้ไหมอ่า
ครับ พอยก ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
มีกราบไหว้พระดินว่าไม่ทราบนะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกเขาเองเชื่อว่านี่คือแต่งงานคนอื่นดูก็อาจจะมองว่ามันเหมือนกับจำลองพิธีแต่งงานมา
อันนี้ไม่รู้นะ ค่ะ อืม
อาจจะพอเรียกได้นะว่าแต่งงาน
พอให้รู้สึกเป็นการรับรู้กันในสังคมเล็กๆของเขาอะนะอาจจะมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมาว่าเอาล่ะนะวันนี้เธอกับฉันเนี่ยจะอยู่กินกันในบ้านหลังนี้แล้วล่ะอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับ ใช่ ครับ ในโบราณเราก็บอกว่าหญิงกับชายอยู่กินกันนะต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู
อืม อืม
นะต้องผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้มีพิธีว่ากันตามประเพณี
มีประตูคฤหาสน์แบบ
นี่ก็เดินกันตามประเพณีทั้งหมด
ค่ะ
นะแต่ว่าประเพณีที่ถูกก็คือหญิงกับชาย
อ่ะ
ทีนี้ตัวกฎหมายเนี่ย
เขาว่ามาว่ายังไงอาจารย์
เขาคงเขียนกฎหมายมาไม่ได้ไปขัดกับประเพณีของสังคมของชีวิตจริงที่เป็นอยู่ในอดีตเรายอมรับหญิงกับชายที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ค่ะ ค่ะ
มาสมรสกันได้กฎหมายก็เขียนรองรับเอาไว้เลยว่าคนที่จะสมรสกันได้เนี่ยต้องเป็นหญิงกับชาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อายุตั้งแต่17 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ค่ะ
มันถึงจะเข้าสู่การมั่นได้
อืม
แล้วถ้ามองในแง่กฎหมายแล้วหญิงกับหญิงชายกับชายกฎหมายไม่รู้จักฮะ
อืมนั่นน่ะสิ
ไม่เรียกเป็นการสมรส
กฎหมายไม่รู้จัก
คุณจะเรียกแต่งงาน
ค่ะ
ก็ได้แต่เรื่องสมรสตามกฎหมายที่มีผลตามกฎหมายกฎหมายไม่ยอมรับครับไม่มีผล
ลงดาบ
ไม่มีผล
ไม่มีผลแน่นอน นะคะ
สมรสตามกฎหมายไม่ได้
คือแค่เราคิดเบื้องต้นแค่นี้เนี่ยก็รู้สึกแล้วแหละว่ามันทำไม่ได้มันไม่มีผลยิ่งต่อให้จะพากันไปอำเภอจดทะเบียนสมรสกันนี่ยิ่งหนักเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ไม่ได้แล้ว พอไปอำเภอจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาก็ขอดูบัตรประชาชนของทั้งสองคน
คุณเป็นนายหรือเปล่าอ่า ค่ะ
นั้นพอบัตรประชาชนทั้งสองคนวางลงมา
ปึ๊บ
นางสาวกับนางสาวอ้าว
กับนางสาว
มัน
ถึงแม้ว่าเสียงป๋าแกจะแหบขนาดนี้
จดทะเบียนไม่ได้ ครับ
ทรงผมป๋าแกจะแมนขนาดนี้และยิ่งโดยเฉพาะ หน้าของป๋าแกจะ แมนขนาดนี้ก็มีอาจจะหลบเลี่ยงความเป็นนางสาวในแบบประชาชนไปได้ถูกไหมคะ
นั่นแหละก็คือบัตรประชาชนก็เป็นอย่างนั้น
อืม
ประเด็นนี้เพิ่งเคยเกิดนะเกิดระหว่าง เขาเรียกว่าเป็น สตรีผู้หญิงประเภทสองเป็นสาวประเภทสองที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย
ค่ะ วิจัยมีจูบปากด้วยอะ
พอจะไปจดทะเบียนสมรสจดไม่ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ถูกลวนลามแจ้งไม่ได้เมื่อก่อนนะแล้วกฎหมายก็แก้ไขไง
หนักมาก อา ค่ะ
กฎหมายแก้ไขบอกไปล่วงละเมิดผู้อื่นเพราะฉะนั้นไปล่วงละเมิดสาวประเภทสองกฎหมายเริ่มแก้ยอมรับ
อืม อืม
มาดูเรื่องสมรสสมรสตอนนี้กฎหมายยังไม่ยอมรับนะ
ไม่มีการแก้ไขอะไรทั้งสิ้นที่จะเปิดช่องให้ชายและชายหญิงและหญิงแต่งงานกันได้แต่ถ้าเป็นเมืองนอกเหรอคะอาจารย์
ยังไม่มีการแก้ไข ยังไม่ได้เลย ถ้าเมืองนอกนะไปอ่านที่ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
อา
มันก็จะมีเขียนเอาไว้สักปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เรื่องนี้ฮือฮากันพอสมควร
ค่ะ
ไปถึงการเมืองด้วยซ้ำไปในการเลือกตั้งของสหรัฐมันจะมีรัฐอยู่รัฐหนึ่งที่เข้าไปพิพากษายกเลิกกฎหมายของสหรัฐในมลรัฐนี้นะรัฐเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
บอกว่า ไอ้ห้ามหญิงกับหญิงชายกับชายแต่งงานกันเนี่ย ยกเลิกกฎหมายข้อนี้แปลว่า
ให้หลังจากนั้นสามารถแต่งกันได้แล้วเหรอคะ
หญิงกับหญิงชายกับชายแต่งงานกันได้
เอางี้เกิดสมมติว่าป๋าต๊อบแกเปลี่ยนใจเกิดจูงมือน้องปีใหม่ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปที่อเมริการัฐนั้นเลยอะอาจารย์แล้วไปจดทะเบียนที่นั่นทำไงอะ
ไปอเมริกาไปนิวซีแลนด์ไปออสเตรเลียไปห่ลายๆประเทศที่เขายอมรับก็บอกว่ามีอยู่10
มันจะมีผลต่อบ้านเราไหมมีผลที่เขาไหมใช
กว่าประเทศแล้วนะ
ค่ะ
ไปถึงไปจดทะเบียนสมรสที่นั่นเขายอมฮะ จดทะเบียนสมรสได้เพราะฉะนั้นจดทะเบียนสมรสได้ก็มีผลเป็นคู่สมรสกันตามกฎหมายของประเทศนั้นๆได้เลย
อืม ค่ะ ในประเทศเขาได้
ได้
ถึงแม้ว่าสัญชาติของชาติไทยก็ตามแต่สามารถจดทะเบียนในประเทศของเขาได้
ถ้าเขายอมรับสิทธิเสรีภาพตัวนี้แล้วประเทศนั้นยอมให้คนต่างประเทศจดทะเบียนสมรสอย่างของไทยเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ ก็มีสิทธิ์
คนต่างประเทศจะมาจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเราก็ได้
แต่มันบ้านเรามันต้องเป็นแค่หญิงกับชายถูกไหมคะ
หญิงกับชายถูกแต่เนี้ยเพศเดียวกันไปจดทะเบียนสมรสกันได้
ไปที่บ้านเขาเนี่ยโอเค
ไป
แต่พอกลับมาถึงบ้านเราก็แสดงว่าไอ้กระดาษแผ่นเนี้ยสมมติว่าจดทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บกลับมาถึงบ้านเรานี่เป็นกระดาษเปล่าไปเลยใช่ไหมไม่เกิดผลอะไรเลยในบ้านเรา ถูกไหมคะ
คือ มันก็เป็นกระดาษใบหนึ่งที่แสดงว่าคุณไปทำนิติกรรมพวกนี้ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งต่างประเทศเขายอมรับแต่มาเมืองไทยเนี่ย มันก็คือเอกสารต่างประเทศอ่ะมันไม่ทะเบียนสมรสของประเทศไทย
มันก็ไม่ ได้มีผลอะไรต่อประเทศเราเลย
มันก็ไม่มีผลว่าเป็นสามีภรรยากันในประเทศไทย
ค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้นะตรงนี้น่าคิดเลยกฎหมายไทยเขาบอกว่าถ้าหญิงกับชายนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ต่างประเทศไปรักใคร่ชอบพอกันหรือไปรักใคร่ชอบพอกับชาวต่างชาติ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะจดทะเบียนตามกฎหมายของต่างประเทศก็ได้หรือจดทะเบียนที่กงสุลสถานทูตไทยในต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ตามกฎหมายไทยก็ได้
ก็ได้
อย่างนี้คุณจดใน ระบบไหนก็ตามกลับมาประเทศไทยถือว่ายอมรับว่าเป็นสามีภรรยากัน
สมบูรณ์ อ่า อันนี้คือมันถูกต้องตามกฎหมายถูกไหมคะอาจารย์
มัน ครับและอีกมุมหนึ่งเหมือนกับว่าถ้าคุณจดทะเบียนสมรสแปลกแบบนึงนะ
ค่ะ
ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายในต่างประเทศ ประเทศไทยก็ยอมรับว่าคุณเป็นสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายในประเทศไทยด้วย
ค่ะค่ะ
แต่นั่นคือหญิงกับชายวันนี้กฎหมายต่างประเทศเปลี่ยนแปลงบอกหญิงกับหญิงได้ชายกับชายได้
อืม ก็ได้
ไอ้คำแปลตรงนี้ยังจะแปลอย่างนั้นหรือเปล่า
มันคงไม่ได้แล้วอาจารย์ เพราะบ้านเรามันไม่ได้มีคำว่าผู้อื่นหรือผู้ใดเนี่ยมันใช้คำว่าหญิงกับชายถูกไหมคะเพราะหนูว่ามันอาจจะยุ่งต่อไปในอนาคตนะเกิดสมมุติว่า
นั่นแหละ มันเป็นประเด็นเลย
ป๋าต๊อบเกิดรู้สึกว่าโอ้ยอยากจะมีลูกขึ้นมาทำไงล่ะอ่ะ ทำไงล่ะ
ตรงนี้กฎหมายไทยมันย้อนกลับมาไงว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายได้ต้องดูว่าคุณสามารถมีบุตรมีครอบครัวได้หรือไม่
ค่ะ ใช
ชาย่กับชายนี่หมดสิทธิ์เลย
ห้ามเลย
ทีนี้หญิงกับชายเกิดประเด็นละสมมุตินะป๋าต๊อบบอกว่าถ้าอย่างนั้นไป ขอน้ำเชื้อของใครที่ปกปิดมาแล้วก็เอามา
ของใครก็ไม่รู้มา ค่ะ ให้ปีใหม่ตั้งท้องซะ
ใช่พอตั้งท้องคลอดออกมามีพ่อมีแม่มีลูกแล้วนะ
อ่ะ ครอบครัว happy มากเลยป๋าต๊อบมีลูกแล้วอะไรอย่างนี้
ถามว่าแล้วลูกคนนี้ลูกใคร
นั่นน่ะสิ
เป็นลูกโดย
ลูกป๋าต๊อบไงลูกป๋าต๊อบป๋าต๊อบเป็นชายแมนแมนแมนมาก
<laughs> กฎหมายไทยก็ยังเขียนอยู่มุมเดียวอยู่ดีว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงที่ตั้งครรภ์นั้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อ่า
ถ้าคุณปีใหม่เกิดท้องขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิง
ของปีใหม่
แต่ถามว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของป๋าต๊อบเปล่า
ไม่รู้
มีประเด็นเลยมัน
อ่ะ ป๋าต๊อบเขาไม่มีเชื้อขนาดนั้นเขาไม่สามารถเป็นพ่อได้ถูกไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ เป็นไม่ได้โดยสรีระโดยสภาพ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องในอนาคตเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดในอีกประมาณ 4-5 ปีข้างหน้านะคะเกิดว่าคุณป๋าแกอยากจะมีลูกแล้วเกิดมีเรื่องมีราวขึ้นมาเนี่ยถ้าเรายังอยู่ตรงนี้กันนะเราอาจจะเอาเรื่องนี้มาลงดาบกันต่อ
ครับ ถ้าสังคมยอมรับแล้วในอนาคตแก้กฎหมายได้
อืม ค่ะ
มันก็จะมีผลได้
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราอาจจะเห็นนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
คู่ต่อสู้สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกว่าผมจะส่งเสริมแก้กฎหมายให้เพศเดียวกันจดทะเบียนสมรสได้หมดอีกฝั่งหนึ่งบอกนโยบายนี้ผมไม่เอาจดทะเบียนสมรสไม่ได้
สงสัยว่าป๋าแกอาจจะต้องหอบแพ็คกระเป๋าเสื้อผ้าไปอยู่ที่รัฐนั้นแล้วมั้งอาจารย์เปิดขนาดนี้นะคะ
<laughs> ต้องดู
อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์แล้วถ้าเกิดสมมติบังเอิญเกิดสุดท้ายนะคะเขาอยู่กันไม่ได้อะ
ครับ ครับ
บังเอิญเกิดวันหนึ่งป๋าแกเกิดเจ้าชู้ขึ้นมาทีหลังอีกอะตอนนี้ป๋าแกบอกว่าโอ้วันนี้นะรักปีใหม่มากๆสมมุติว่า
อันนี้สมมุตินะฮะสมมุติ เดี๋ยวป๋าโกรธนะ
ป๋าอย่าโกรธนะนี่สมมติเฉยๆนะคะ
<laughs> ครับ
สมมุติว่าถ้าบังเอิญนะ
ครับ
ป๋าที่เป็นคำมั่นสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปต่อให้วันใดวันหนึ่งป๋าต๊อบของเรานั้นนะคะไม่มีเงินก็ยังจะรักป๋าอย่างนี้ตลอดไป
วันนี้ไม่ได้รักเงินอยู่แล้ว
วันนี้ไม่รักเงินตอนแรกบอกไงคะว่าจะเป็นการแต่งงานที่ออกมาแล้วบอกว่าไม่มีเงินเป็นส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
ใจกับใจล้วนๆ
วันนี้เขาสมรสกันโดยที่ไม่ต้องการสมบัติ
ไม่มีสินสอดทองอะไรทั้งสิ้น
ใช่ไหม
ใช่ไม่มีสมบัติอยู่ไหน
เพราะว่าต้องการสมบัติไม่ได้เขาต้องการป๋าต๊อบสมบัตินั่งจัดรายการอยู่นี่ <laughs> คือต้องการสมบัติไม่ได้แน่เลย
แหมอาจารย์เขาจะไม่แย่งชิงสมบัติใช่ไหมเนี่ย
ครับ
สมบัติอยู่นี่นะคะห้ามแย่งกันนะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดบังเอิญภายหลังอ่ะเกิดสมมติว่าปีใหม่เขาแบบเกิดว่าตายละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ครับ ครับ
วันนี้ไม่รักป๋าแล้วอ่ะจะใช้คำว่าหย่ากันได้ไหม
หย่ากันตามกฎหมายหย่ากันก็คือคนที่จดทะเบียนสมรสนะครับ
ค่ะ
แล้วไปหย่า
อืม
อย่างนี้ถึงจะเป็นการหย่าเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าดูตามกฎหมายไทยจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทยได้ไหมไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้
ก็เป็นเพียงคนสองคนที่อยู่ร่วมกัน
อยู่ร่วมกัน
เพราะฉะนั้นเวลาจะเลิกกันก็คนสองคนหันหลังแล้วก็เดินไปคนละทาง
ก็แค่นั้นจบ
ไม่ต้องมาใช้แบบระบบกฎหมายไทยที่ ไปจดทะเบียนสมรส จดมาเนี่ย เป็นคนละใบต่างคนต่างถือไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะเก็บไว้คนละใบ
พอไปหย่ากันเนี่ยเป็นไงรู้ไหมฮะเป็นใบเดียวที่มีสองข้างเขียนแล้วก็ฉีกแบ่งครึ่ง
แล้วก็ฉีกกันโอ้โหแหม
หันหลังต่างคนต่างเดินแต่ เมื่อไม่จดทะเบียนสมรสอย่างนี้ไม่ต้องไปหาทะเบียนหย่า หันหลังแล้วก็แยกบ้านกันเลยจบ
ไม่มี แยกไปเลยใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้จบประเด็นไหม
แหมอาจารย์ก็ต้องจบละมั้งเนี่ยสงสัย
มันกลับมาย้อนสู่ประเด็นเดิมอีกแล้ว
ใช่หนูว่ามันจบมันก็ต้องกลับมาเรื่องเดิมอีกอาจารย์
ตอนสมรสไม่ต้องการสมบัติแต่ถามว่า
แล้วตอนจะออกไปล่ะ
ตอนออกไปนี่ต้องการไหม
แล้วอาจารย์สมบัติว่าไงคะจะไปกับเขาไหมถ้าเขาต้องการสมบัติ
<laughs> ถ้าเลิกกับป๋าต๊อบแล้วขอคิดอีกที
ไม่ อ๋อ
แต่วันนี้ไปไม่ได้
แหม
<laughs> ทีนี้ไอ้
คือหนูก็เป็นห่วงไงก็เดี๋ยวอาจารย์สมบัติจะไปกับเขาหรือยังไงหรือเขาจะมาขออาจารย์สมบัติไป
ไม่ได้คอยเป็นแฟนติดตามชมรายการนี้ก็แสดงมากกว่า
หนูว่าเขาอาจจะต้องการสมบัติที่เป็นรถหรูหราหนึ่งคันเป็นบ้านคฤหาสน์หนึ่งหลัง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
น้องเนี่ยเขาบอกว่าใหม่ไม่ต้องการอะไร